สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่9ตุลาคมพุทธศักราช2 5 5 5ค่ะสมเด็จพระเทพพร,รนราชสุดาสยามบรมราชก,กุมารีทรงเปิดศูนย์สอนภาษาอังกฤษแห่งใหม่ของ British Council ประเทศไทย วันนี้เวลา9นาฬิกา5นาทีสมเด็จพระเทพพระร,ราชสุดาสยามบรมาราช,ชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คเขตประเวศทรงเปิดศูนย์สอนภาษาอังกฤษแห่งใหม่ของ British c o u n ซ i l ประเทศไทยเพื่อขยายโอกาสด้านการศึกษาช่วยพัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษแก่เด็กเยาวชนให้ได้เรียนกับอาจารย์เจ้าของภาษาเป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและโลกที่มีการแข่งขันมากขึ้น นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้หน่วยงานภาครัฐได้เพิ่มพูนความรู้ภาษาอังกฤษโดยร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการจัดโครงการผู้ช่วยสอนภาษาอังกฤษพระเจ้าวราวงศเธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตรประธานแผ่นศิลาฤกษ์ทรงเจิมบ้านน้ำใจไทยเพื่อนพึ่งพายามยากและสรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่อำเภอท่าวุ้งและบ้านมีจังหวัดลพบ,บุรี วันนี้เวลา16นาฬิกา13นาทีพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตเสด็จไปประทานแผ่นศิลาฤกษ์ทรงเจิมบ้านน้ำใจไทยเพื่อนพื่งพายามยากให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยและทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่อำเภอท่าวุ้งและอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีณวัดถ้ำตะโกพุทธโสภาอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรี ในการนี้ทรงประเคนจตุป,ปัจจัยไทยธรรมแด่เจ้าอาวาสวัดพร้อมกับถวายถุงยังชีพแด่พระภิกษุสงฆ์และทรงรับฟังการบรรยายสรุปผลการดําเนินงานโครงการสร้างบ้านน้ําใจไทยเพื่อนพึงพายามยากพร้อมทั้งประธานเข็มที่ระลึกของบูลนิธิอาสาพเ,พเพื่อนพึงพายามยากสภากาชาติไทยแก่ผู้ให้การสนับสนุน สืบเนื่องมาจากเมื่อปีที่ผ่านมาราษฎรในพื้นที่นี้ประสบเหตุมหาอุทกภัยสร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่พังเสียหายทั้งหลังเป็นจํานวนมากและจากสภาวะเศรษฐกิจส่งผลให้หลายครัวเรือนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทยได้ร่วมกับจังหวัดลบบุรีและหน่วยงานต่างๆดำเนินการสร้างบ้านให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านพังเสียหายทั้งหลังที่ได้รับการคัดเลือกจากชุมชนใน3ามอำเภอได้แก่ท่าวุ้งบ้านหมี่และอำเภอเมืองทั้งหมด65ครอบครัว ซึ่งสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3โดยคณะกรรมการกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจากเงินบริจาคของประชาชนผ่านครอบครัวข่าว3ให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้านจำนวน65หลังพร้อมกับซื้อเครื่องนอนอุปกรณ์เครื่องครัวอาทิต์เตาแกส๊สหม้อหุงข้าวไฟฟ้าตู้เย็นพัดลมและถังเก็บน้ำขนาดบรรจุ1,000ลิตรมอบให้บ้านที่สร้างทั้ง65หลังรวมเป็นเงิน18ล้านหนบาท5 าส,สตางจากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ที่เคยประสบอุทกภัยเมื่อปีที่ผ่านมาซึ่งไปเฝ้ารับเสด็จอยู่ภายในบริเวณวัดโดยประทานสิ่งของเครื่องใช้จําเป็นและเงินช่วยเหลือแก่ราษฎรที่เจ็บป่วยรวมทั้งคนชราและผู้ด้อยโอกาสและทรงซักถามถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรด้วยความห่วงใย ที่ผ่านมาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนรวมทั้งหมู่บ้านต่างๆที่ประสบอุทกภยัยมีการจัดฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการนำสิ่งของเหลือใช้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์โดยการทำฐานชีวมวลจากขยะแห้งเศษใบไม้และเปลือกใบไม้และนำขยะเปียกโดยเฉพาะเศษอาหารนำมาทำน้ำหมักชีวภาพทำปุย๋ยรวมทั้งทำสารตั้งต้น EM สํสำหรับใช้บำบัดน้ำเสีย ตลอดจนคัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิลจำหน่ายเป็นรายได้นอกจากนี้ยังจัดระบบระบายน้ำจัดเก็บน้ำเสียแต่ละครัวเรือนรวมทั้งสำรวจสุขภาพอนามัยของผู้สูงอายุและราษฎรที่เจ็บป่วยนับเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ปลอดภัยทั้งยามปกติและยามมีภยัย ต่อจากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรบ้านน้ำใจไทยเพื่อนพึ่งพยายามยากบ้านของนายวาราวุธทัศน์ักบ้านเลขที่18ทับ3หมู่8ตำบลบ้านชีอำเภอบ้านมีหนึ่งในจำนวน65คนที่ได้รับมอบบ้านครั้งนี้ในการนี้ได้มีรับสั่งเกี่ยวกับการแพ็คของในถุงยังชีพของบรินที่อาสาเพื่อนพึ่งพยายามยากสภาการชาติไทยที่บรรจุสิ่งของต่างๆไว้ถึง32รายการซึ่งต้องมีการบรรจุที่ถูกวิธี ว่าชบบาวบ้านทุกบ้านด้วยก็ปลูกชอบกันรือเหล่าชอบเขาเขาบอกมาเลยว่าป้องกันสิน,นี้นะต้องทารอย่างนี้ก็สะสมมาเลยตอนนี้ก็17กิโลสามสอง้ยอย่างในถุงหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆ <c oughs> ตอนนี้ก็เป็นแรมโบ้แล้วค่ะองค์ชากับพวงหญิงต้องยกกันบางทีไปแจกสามพันถุงห้าพันถุงก็อุ้มให้ชบบาวบ้าน ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าหนักบอกหนักยัมรับเลยให้ให้ช่วยแล้วก็อยากให้พงอิงยกด้วยแค่มองดูคนกับชาวบ้านแต่ยกถุงละ17กิโล3,500ก็เหนื่อยเหมือนกันอาหารในเหือตกเลยไม่ส่งของให้ และได้ประทานแผ่นศิลาฤกษ์ให้กับนายวรวุฒิเจ้าของบ้านรวมทั้งมีรับสั่งให้อยู่เย็นเป็นสุขและรู้จักประหยัดเพื่อลดรายจ่ายในครอบครัวพร้อมกับทอดพระเนตรบริเวณบ้านซึ่งมีการปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงกบเลี้ยงปลาในบ่อ ขณะนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์และส่งมอบให้ผู้ประสบภัยเข้าอยู่อาศัยแล้ว60หลังยังเหลืออีก5หลังคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้โดยเป็นบ้านยกสูง2เมตรหลังคามุงด้วยกระเบื้องที่ทํามาจากวัสดุกล่องนมและกล่องน้ําผลไม้ซึ่งมีคุณสมบัติกันความร้อนได้ดีและทนทานถือเป็นบ้านต้นแบบน้ําใจไทยขนาด1ห,ห้องนอน1ห,ห้องน้ําและห้องอนเนกประสงค์พร้อมระเบียง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคนิคลพบ,บุรีและวิทยาลัยเทคนิคจากจังหวัดต่างๆในสังกัดงานอาชีวศึกษา20แห่งรวมทั้งกำลังพลจากมณฑลทนหารบกที่13ร่วมดำเนินการก่อสร้างจากนั้นเสด็จไปทอดพพะเนตบ้านของนายสำเริงจี้เงินบ้านเลขที่24หมู่ที่7โดยมูลืนที่อาสาเ,เพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทยได้ฝึกอบรมอาชีพให้แก่สมาชิกทุกครัวเรือนพร้อมทั้งสนับสนุนวัสดุและอุปกรณ์ให้เลี้ยงไก่พันไข่กบ ปลาและปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภครวมทั้งเพาะเห็ดนางฟ้าและทำน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานสบู่แชมพูตลอดจนทำน้ำหมักชีวภาพเพื่อไว้ใช้บริโภคภายในครัวเรือนและเพื่อลดค่าใช้จ่ายตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงโอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรชนั้นบนของบ้านซึ่งมีครอบครัวของนายสำเริงเฝ้ารับเสเด็จและได้มีรับสั่งซักถา,ถามถึงความเป็นอยู่มาชมบ้านด้วย ประหลกชอบกัน,น,นหรือเปล่าชอบนะะช่องสามก็ช่วยกันด้วยกับมูนิธินะจ๊ะต้องขอบคุณช่องสามก็ด้วยขอบคุณมากเลยดีใจมากแล้ว,ว,วก็ผลของเข้าใจนะจ๊ะก็มีอะไรที่บอกเท่ากันนะถ้ามีอะไรเดี๋ยวอนะจ๊ะ การที่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยมีความทุกขยากทรัพย์สินเสียหายจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้และได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้ยังความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยต่อราษฎรอย่างหาที่สุดไม่ได้ผู้แทนหน่วยงานและประชาชนร่วมกันถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงมีพระพรานามัยแข็งแรง ที่ศาลาสิริร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชตลอดทั้งวันในวันนี้มีข้าราชการผู้แทนสมาคมชมรมรวมถึงครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาและประชาชนไปถวายพระพรแด,ด่พระบาทสมเด็จพ,พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิชมรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุโรงพยาบาลตามโถจังหวัดพัทลุงวิทยาลัยการอาชีพบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี คณะสตรีคริสตชนไทยสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารโรงเรียนเอกชนจังหวัดลบบุรีกลุ่มกองบุญสวัสดิการวันละบาทเพื่อประชาชนจังหวัดราชบุรีโรงเรียนอนุราษประสิทธิ์จังหวัดนนทบ,บุรีนอกจากนี้ยังมีคณะนายกเทศมนตรีเมืองนางรองจังหวัดบุรีรัมผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นายอำเภอคุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขัน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึกพร้อมด้วยทหารผ่านศึกที่พักรักษาตัวในโรงพยาบาลและนายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภาพร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาจบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะพักสักครู่ช่วงต่อไปรับชมเก็บตกกับคุณพัชรศรีเบญจมาศวันนี้คุณวีรินทรานาทองบ่อจรัดและดิฉันปียณีเทียมอภพรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ